สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงนะครับศิษย์พี่ศิษย์น้องนะครับทั้งหลายนะครับมื้อนี้ผมอยู่บริเวณนะครับหน้าโรงเรียนสอนแก้วว่องไววิทยาหรือบริเวณหน้าค่ายทหารบ้านเดิดนะครับตำบลเดิดอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนั่นเองเด้อนะครับกว่า ยี่สิบห้า ปีแล้วนะครับที่เรียนจบไปจากตรงนี้นะครับลูกศิษย์ลูกหาได้ดิบได้ดีกันก็เยอะนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะจากสมัยก่อนนะครับแถวนี้ตรงนี้นะครับถนนเส้นนี้เป็นสองเลนนะครับยี่สิบห้าปีที่แล้วเป็นสองเลนเด้อนะครับอ่าตอนนี้เป็นสี่เลนแล้วนะครับวันนี้ผมก็จะเข้าไปภายในโรงเรียนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันไปเบิ่งกันเด้อนะครับว่าอ่าภายในโรงเรียนของเราเนี่ยที่เราเคยเรียนสมัยก่อนนะอาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างอาคารที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็คืออาคารที่เราเรียนสมัยก่อนนะครับก็ยังคงตั้งตดหมดอยู่ม่องเดิมนะครับบริเวณหน้าเสาธงส่วนอาคารนี้ที่เห็นก็คือตึกอำนวยการนะครับห้องโสตห้องโสตนะครับห้องโสตธนศึกษานั่นเองนะครับนี่แต่ก่อนเขาเรียนกันหน้าเสาธงแถวๆนี้ละนะครับตรงนี้เป็นป่าขี้เหล็กบริเวณด้านหน้าโรงอาหารนะครับอ่าสมัยนั้นไปเรียนเพิ่นกับห้อมกระเฮ็ดเนาะตรงป่าขี้เหล็กนี่นะครับอ่าสวนขี้เหล็กตรงนี้นะครับด้านโรงอาหารก็พัฒนาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยพัฒนาในทางที่ดีขึ้นนะครับส่วนอาคารที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับเป็นอาคารใหม่ซึ่งเราได้ขึ้นไปเรียนปีสุดท้ายแล้วก็จบออกมาเลยนะครับทุกท่านนะเป็นอาคารคอมพิวเตอร์สมัยก่อนนะครับวันนี้ก็มานั่งเบิ่งผู้สาวสับน้อยอยู่แถวๆนี้แหละ <laughs> นะครับว่าจะมาสมัครเรียนนั่นแหละครับพี่น้อง เอฟ ซี นะตัวบ่หัวเพิ่นจะรับบ่นะครับไว้นี่แล้วนะครับไว้แรกแย้ม <laughs> นะเอาละนะครับวันนี้ก็มีโอกาสนะครับเข้ามาชมนะครับภายในโรงเรียนเดิมโรงเรียนเก่าของเรานั่นเองก็คือโรงเรียนสอนแก้วว่องไววิทยานะครับสมัยก่อนมีนักเรียนกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คนนะครับแต่ณปัจจุบันนี้น่าจะเหลืออยู่ประมาณครึ่งๆเลยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะก็เอาไปตามยุคตามสมัยนั่นแหละนะครับตอนนี้นะครับอันนี้ก็เป็นถนน บริเวณที่เราเดินเข้าไปที่หน้าโรงเรียนนั่นเองนะครับเวลาเราเดินเข้าไปนะครับเราก็จะเจอพระพุทธรูปอยู่ฝั่งทางทิศตะวันตกของถนนเสมอนะครับนี่ตรงนี้เลยเราก็จะยกมือไหว้นะครับทุกวันนี้ก็ยกมือไหว้อยู่เช่นเดิมนะครับ แน่นะครับแถวนี้นะครับก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับอันนี้เป็นด้านหน้านะครับตึกอำนวยการนั่นเองอันนี้เป็นอาคารที่เราเรียนอาคารพุทธศาสนานะครับอ่าชั้น มต้นหกห้องแล้วก็มปลายนะครับอ่ารวมอยู่ในอาคารเดียวกันนะสมัยก่อนนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะเอาละนะครับวันนี้ก็ใกล้ที่จะเปิดรับสมัครนักเรียนนักศึกษามต้นแล้วก็ เรียนเชิญได้นะครับลูกหลานใครอยากจะเข้ามาเรียนที่โรงเรียนสอนแก้วว่องไววิทยาก็สามารถนะครับที่จะมาสมัครเข้าร่ำเรียนได้นะครับเพราะว่าเดือนมีนานี่น่าจะเปิดรับสมัครแล้วล่ะนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะนี่นะครับโรงอาหารสมัยก่อนเป็นเพิงเหล็กสังกะสีนะครับตรงนี้อ้าว ตึกห้องปกครองหายไปไหนเอ่ยเมื่อกี้นะครับ <laughs> นะบริเวณข้างสนามบาสเมื่อกี้ก็มีตึกห้องปกครองอยู่นะครับอ่าน่าจะถูกรื้อย้ายออกไปแล้วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอ่าอันนี้ก็เป็นบรรยากาศความร่มรื่นโดยรอบนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะก็นึกถึงวันวานวันเก่าๆนะครับศิษย์พี่ศิษย์น้องนะครับโรงเรียนสอนแก้วว่องไววิทยาก็อ้าวเม้นเข้ามาทักทายกันได้เด้อถ้าหากว่าดูอยู่คลิปนี้จบเท่านี้สวัสดีครับ